พรรคเป็นธรรมเปิดประตูทุกบานรับหมออ๋องกันเก้าอี้รองประธานสภากัณวีย้ำต้องรอมติกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่ 16 กันยายนกัณวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อในฐานะเลขาธิการพรรคเป็นธรรมกล่าวถึงกระแสข่าวที่พรรคก้าวไกลต้องขับปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่งออกจากพรรคเพื่อรักษาเก้าอี้รองประธานสภาไว้ว่ายังไม่มีการพูดคุยกันอย่างเป็นทางการระหว่างพรรคเป็นธรรมและพรรคก้าวไกลมีเพียงการพูดคุยส่วนตัวกับปฏิพัฒน์เวลาเจอกันในสภาเท่านั้นกนวีกล่าวว่าตนเคยบอกไว้ว่าถ้ามีอะไรที่จะมีการพูดคุยกันได้พรรคเป็นธรรมยินดีให้การสนับสนุนทุกอย่างแต่ไม่มีการลงลึกในรายละเอียดการย้ายพรรคมาอยู่พรรคเป็นธรรมซึ่งเรื่องดังกล่าวคิดว่าเป็นเรื่องที่ทางกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลจะต้องพิจารณาตนไม่สามารถไปก้าวล่วงได้ต้องรอมติจากทางพรรคก้าวไกลให้เป็นไปตามกระบวนการของพรรคและกระบวนการตามกฎหมายกนวีย้ำว่าในส่วนของพรรคเป็นธรรมพร้อมสนับสนุนและยืนข้างพรรคก้าวไกลตามมติของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเพราะฉะนั้นหากพรรคก้าวไกลติดต่อมาพูดคุยเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้พรรคเป็นธรรมย่อมเปิดประตูทุกบานอยู่แล้วส่วนกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลกนวีมองว่าในสภาจำเป็นต้องมีผู้นำฝ่ายค้านและพรรคก้าวไกลก็มีความชอบธรรมในการเป็นผู้นำฝ่ายค้านโดยต้องเป็นไปตามกติกาทางการเมืองอย่างไรก็ตามกนวีย้ำว่าหากปฏิพัฒน์ย้ายมาสังกัดพรรคเป็นธรรมก็พร้อมอยู่แล้วแต่ทั้งนี้รอมติของกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลและหากปฏิพัฒน์ถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลก็จะมีเวลา 30 วันในการตัดสินใจหาสังกัดพรรคการเมืองใหม่